ผมเป็นคนรักการผจญภัยมากๆ ทั้งไปเดินป่าขึ้นเขา แคมปิ้ง นอนกลางดินกินกลางทราย เก็บตังมาได้เท่าไหร่ก็เอาไปออกทริปหมด ทั้งในและนอกประเทศ เรียกได้ว่าถ้าผมไม่ล้มหมอนนอนเสื่อ หรือตกงานโดนเจ้านายไล่ออก ทุกครั้งที่มีวันหยุด ผมไม่เคยได้อยู่บ้านเลย แต่ว่าก็มีอยู่หนึ่งกิจกรรมที่ผมกลัวมาตลอดก็คือ การไปดำน้ำ เพราะว่าผมกลัวน้ำลึกมาตั้งแต่เด็กแล้ว เวลาอยู่ในน้ำแล้วมองลงไปเจอแต่ความมืด ผมนี่ขนลุกขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูก คือมันจินตนาการไปไกลว่า จะต้องมีใครสักคนโผล่มาจากใต้น้ำแล้วดึงผมลงไป พออยู่ใต้น้ำหายใจก็ไม่ได้ น้ำเข้าปากเข้าจมูก หายใจเข้าไปก็มีแต่น้ำ แค่ผมนึก ผมก็ลืมหายใจแล้วเนี่ย อีกอย่างในตอนเด็ก ผมเองก็เคยไปเล่นน้ำในคลองกับเพื่อน แล้วตอนนั้นก็ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่า พอมันเหมือนมีมือคนมาลากผมลงไปในน้ำ ยังดีที่เพื่อนเห็นมือผมตะเกียกตะกายอยู่บนผิวน้ำ เลยมีคนมาช่วยทัน เพราะแบบนี้ทำให้ผมกลัวน้ำลึกมากๆ แต่พอโตมาด้วยความรักการผจญภัยของผมทำให้ผมคิดว่าลองไปดำน้ำดูสักครั้งหนึ่ง ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องทำต่อ ถึงจะไม่อยากทำ แต่ก็เอาวะ ลองดูสักตั้ง แต่ว่าการดำน้ำครั้งแรกของผม กลายเป็นประสบการณ์หลอนที่ผมเกือบจะเอาชีวิตไปทิ้ง มันเกิดขึ้นเพราะผมไม่ได้แค่ดำลงไปดูปะการัง แต่ว่าลงไปดูซากเรือเก่า และเรือที่อับปางลงนั้น ตามประวัติก็เล่าว่ามีลูกเรือหลายคนเสียชีวิต โดยที่ไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจมาก่อนด้วยซ้ำ ผมไม่รู้แน่ชัดว่าสิ่งที่เจอจะใช่ผีหรือวิญญาณของพวกเขาหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆ สิ่งที่ไม่สามารถมองเห็นได้ ก็ไม่ได้หมายความว่ามันไม่มี หลังจากการฝึกหนักมาเป็นเดือนๆ และผมเข้าคอร์สฝึกเพื่อดำน้ำดูซากเรือโดยเฉพาะ ผมและบัดดี้ก็พร้อมสำหรับการดำน้ำครั้งนี้แล้ว และหลังจากเรียนจบ ผมมาคิดคิดดู การลงน้ำมันก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรมากมาย ตอนนั้นผมตื่นเต้นมาก โดยเฉพาะตอนที่ดำลงมาลึก พอที่จะเห็นเรือขนาดใหญ่ มันผุพัง ตั้งเอียงไปข้างหนึ่ง สภาพมีตะไคร่จับ ทุกอย่างเก่าไปหมด ภายในมืด ลึกลับและแทบมองอะไรไม่เห็น ผมได้รับอนุญาตให้ดำน้ำผ่านเข้าไปในเรือด้วย แต่ว่าห้ามจับอะไรทั้งนั้น ทั้งผมและบัดดี้จึงว่ายน้ำเข้าไปใกล้มากขึ้น เห็นข้าวของเครื่องใช้มากมายตรงดาดฟ้าเรือ วางทิ้งเกะกะ บัดดี้ของผมเป็นคนนำไปก่อน ส่วนผมเองก็ตามอยู่ห่างๆ ผมรู้สึกแปลกๆนิดๆ พอมองจากมุมนี้ มันเหมือนมีเงาคนยืนรออยู่ตรงช่องประตู แต่เงานั้นก็ลอยออกมา ผมมองไม่ชัดเท่าไหร่ แต่ก็รู้ว่า อ๋อ มันน่าจะเป็นนักดำน้ำอีกคนนั่นเอง แต่ว่าทำไมเขาถึงมาคนเดียว อันนี้ผมก็ได้แต่สงสัย บัดดี้ได้ส่งสัญญาณให้ผมตามเข้ามา ผมเองก็ไม่อยากพลาดโอกาส ก็เลยดำลงไป จนเข้าไปอยู่ในส่วนของห้องโดยสาร ตรงนี้มีแสงส่องลอดลงมา พอให้เห็นบริเวณรอบๆ ว่ามันผุพังหมดแล้ว ผมดำเข้าไปไกลกว่าเดิม ความรู้สึกแปลกๆ เริ่มมีมากขึ้น เหมือนมีคนมองตลอดเวลา แต่ระหว่างที่ว่ายน้ำไปเรื่อยๆ ผมก็ต้องตกใจ เพราะว่าเห็นคนเดิมที่เห็นเมื่อกี้มาโผล่อยู่ข้างนอกเรือ ด้วยความที่อยู่กันไม่ไกลมาก คราวนี้ทำให้ผมเห็นได้ชัดๆเลยว่า พี่คนนี้แกดำน้ำตัวเปล่า คือว่าไม่มีแม้กระทั่งสน็อกเกิล แต่ยังไม่ทันได้หายสงสัยอะไร พี่แกก็ยิ้มให้ผมนิดนึงแล้วก็พูดขึ้นมาว่า ข้างหน้าสวยมากเลยนะ ลองไปดูสิ แล้วก็ชี้ไปข้างหน้าให้ไปดูจุดดำน้ำอีกจุดหนึ่ง ประมาณว่าไม่ต้องสนใจเขาหรอก ดำต่อไปเถอะ ในส่วนที่เพิ่งเข้ามา มีสายอะไรก็ไม่รู้ห้อยระโยงระยางจากด้านบน เชือกบางเส้นเปื่อยยุ่ยหมดแล้ว ผมมองซ้ายมองขวาเพื่อสำรวจดูรอบๆ ก็ดันไปเห็นเงาสีดำๆอีกครั้ง ขยับจากหน้าประตูแล้วก็พลุบหายไป ตอนนี้เริ่มกังวลใจนิดหน่อย และความกลัวในตอนเด็กๆเริ่มกลับมาอีกครั้ง ไม่น่ามีเงาของสิ่งมีชีวิตในนี้ได้ หรือจะเป็นสัตว์น้ำที่มาป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้ แต่ว่ามันเป็นตัวอะไรกันล่ะ มันถึงได้ใหญ่โตขนาดนี้ ทะเลโซนนี้ก็ไม่ได้มีฉลามสักหน่อย ผมตั้งสติตามบัดดี้ไปใกล้ขึ้น แต่จังหวะที่ขยับขา ดันมีอะไรก็ไม่รู้มาดึงขาเอาไว้ ทำให้ว่ายต่อไปไม่ได้ ผมตกใจมาก กระชากขาสุดแรง แต่ก็ยังไม่หลุด เลยรีบหันไปดู เห็นเงาดำๆอีกครั้งแต่เห็นไม่ชัด เงาโผล่มาแล้วก็หายไป ส่วนขาที่ติดอยู่ ที่แท้โดนเชือกรัด พอดึงออกอีกครั้ง คราวนี้ค่อยๆทำค่อยๆขยับมันก็ออกมาอย่างง่ายดาย ในห้องถัดมา มันเป็นเหมือนห้องเก็บเอกสาร ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่ ผมเตรียมตัวจะออกไปห้องถัดไป จู่ๆ ตู้เอกสารทางซ้ายมือของผมก็เปิดแง้มออกมาเอง ภายในตู้ไม่มีเอกสารอะไรสักอย่าง มีแต่ความดำมืด เหมือนตู้จะดูดผมเข้าไปยังไงอย่างนั้น ใต้ทะเลมีแรงดันน้ำสูงมาก มันเปิดออกมาได้ยังไงวะเนี่ย หรือมันเก่าจนทุกสิ่งทุกอย่างสามารถหลุดออกมาเป็นชิ้นๆได้ทุกเมื่อ จะยังไงก็ช่าง ผมรีบเผ่นออกจากห้องนั้นไปอยู่ใกล้กับเพื่อนเอาไว้อุ่นใจกว่า แต่เรือลำนี้มันมีแต่เรื่องแปลกๆจริงๆ ระหว่างที่ดำผ่านก็มักจะมีอะไรลั่นปึงปังตลอดเวลา บัดดี้ผมนำอยู่ข้างหน้า ผมมองเขาไม่ค่อยชัด เพราะผมกำลังสนใจข้าวของที่ถูกทิ้งไว้กับพื้นเรือ พอเงยหน้ามาอีกที ก็ยังเห็นเขาอยู่ ผมเลยวางใจดำเล่นไปเพลินๆ หยุดดูนั่นดูนี่บ้างไปเรื่อย ตอนที่จะวนกลับขึ้นไป ผมยิ่งรู้สึกว่าถูกจ้องมอง และมันก็ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ผมเสียวสันหลังไปหมด ถึงจะกลัวแต่มันก็อดไม่ได้จริงๆ ที่จะหันไปดูให้รู้แล้วรู้รอด จังหวะที่หันไปทำเอาผมหัวใจแทบหยุดเต้น มีเงาดำว่ายตามผมมาอย่างกระชั้นชิด ที่ต้องบอกว่าเงาดำเพราะน้ำตอนนั้นมันค่อนข้างขุ่น และอะไรที่อยู่เกินระยะการยื่นแขนของผม มันก็แทบจะมองไม่เห็น และก็มองไม่ออกว่ามันเป็นอะไร ไอ้สิ่งนี้มันไม่มีทางใช่บัดดี้ผมแน่นอน เงาดำพุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็ว ผมจึงถีบตัวเองไปข้างหน้าอย่างแรงด้วยความกลัว แต่ก็ไม่แน่ใจว่าตัวเองกำลังจะไปทางไหนกันแน่ ยิ่งผมหนี ผมยิ่งหลงทาง ในตอนแรกผมรู้สึกว่าเรือไม่ได้ใหญ่โตถึงขนาดที่จะทำให้หลง และผมกำลังอยู่ในห้องโล่งๆ ที่น่าจะใช้เป็นห้องอาหาร แต่ตอนนี้ผมกำลังหลงทางเข้ามาในห้องอะไรก็ไม่รู้ เงานั้นก็ยังคงตามมา มีเสียงหัวเราะ เสียงพูดคุยกันหลายเสียง ในห้องนี้เหมือนมีคนอยู่ แต่มองไม่เห็นตัว คือมันเป็นไปไม่ได้ที่ผมจะได้ยินเสียงคนใต้น้ำแบบนี้ แต่มันคืออะไรล่ะที่ทำให้ผมได้ยินเสียง มีเสียงกึกกึกกักกักดังมาจากด้านหลัง แต่ผมไม่กล้าหันไปมอง ไม่รู้ว่าห้องนี้ใช้ทำอะไรมาก่อน แต่เหมือนมีตาที่มองไม่เห็น จ้องมาตรงผมนับ10คู่ และเสียงเหล่านั้นก็ยังคงดังแว่วอยู่ในหัวผมตลอด ผมว่ายกลับไม่ได้ ต้องวนหาบัดดี้ แต่หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ แถมยังว่ายวนกลับมาที่เดิมอีก ในห้องที่มีเสียงพูดคุยและเสียงเดินไปมา โชคร้ายไปกว่านั้น ออกซิเจนของผมกำลังจะหมด และผมก็เหนื่อยล้ามากแล้วในตอนนี้ ระหว่างที่กำลังจะหมดหวัง ว่าจะต้องมาทิ้งชีวิตเอาไว้ที่นี่ อยู่ๆก็มีนักดำน้ำในชุดสีดำทั้งตัว โผล่ออกมาจากด้านหลัง แล้วทำมือส่งสัญญาณให้ตามขึ้นไป ตอนนั้นผมไม่สนใจอะไรแล้ว นอกจากเอาชีวิตรอด เพราะถ้าออกซิเจนหมด โอกาสรอดก็เป็นศูนย์ พอออกจากเรือมาได้ ผมที่สติแตกอยู่แล้ว เผลอถอดสายออกซิเจนออกจากปาก และกำลังพุ่งตัวอย่างเร็ว เพื่อที่จะขึ้นไปบนผิวน้ำ นักดำน้ำที่มาช่วยผมก็มาคว้าแขนผมที่กำลังตวัดไปมาอย่างไร้ทิศทาง และส่งสัญญาณให้ผมช้าๆ ตั้งสติ ผมคว้าสายออกซิเจนมาอมไว้ที่เดิม แล้วผมก็นึกขึ้นได้ว่า ถ้าขึ้นผิวน้ำเร็วเกินไป ปอดผมอาจจะฉีกได้ และอาจจะนอนเป็นผีเฝ้าเรือที่ก้นทะเลก็ได้ ตอนนี้แกให้ผมตาม และแกก็เป็นคนนำ ผมดำตามขึ้นไปใกล้ผิวน้ำมากขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งเห็นแสงอาทิตย์อยู่เหนือหัว ผมใช้แรงเฮือกสุดท้ายโผล่พ้นขึ้นไปบนผิวน้ำ เห็นคณะนักดำน้ำที่มาด้วยกัน อยู่ห่างไปประมาณ100 เมตร ผมก็รู้สึกโล่งใจมากๆว่าตัวเองรอดตายแล้ว ก่อนไปผมอดไม่ได้ที่จะก้มมองเรือหลอนใต้น้ำ แต่กลับเห็นคนว่ายน้ำขึ้นมาหา โดยไม่ได้ใส่ชุดดำน้ำ สมองของผมประมวลผลว่าไอ้บ้านั่นมันต้องไม่ใช่คนแน่ๆ ไม่มีทางที่คนปกติจะลงไปลึกขนาดนั้นด้วยตัวเปล่า ผมอยู่ไม่ได้แล้ว ผมว่ายสุดชีวิตตรงไปขึ้นเรือทันที จุดที่ผมโผล่เหนือน้ำมาค่อนข้างไกลจากเรือ แต่ก็ต้องไป เพราะมันเหมือนมีคนในน้ำไล่ตามมาจริงๆ เมื่อถึงเรือและขึ้นมาแล้ว ผมก็ถามหาคนที่อุตส่าห์ดำลงไปช่วยผม ตอนที่ผมหลงกับบัดดี้ แต่ก็ไม่พบว่าคนคนนั้นเป็นใคร และก็ยังมีพี่ที่ดำน้ำตัวเปล่าอีก ที่ก็หาที่มาที่ไปไม่ได้เหมือนกันว่าแกเป็นใคร นับเป็นเรื่องแปลกอีกเรื่องหนึ่งเหมือนกัน เรือลำนี้น่าจะมีประวัติพอสมควร พอหายตกใจและหายเหนื่อยแล้ว ผมก็ตั้งใจหาประวัติของเรือ ตอนแรกเจอคำอธิบายถึงห้องต่างๆบนเรือก่อน ผมจำห้องที่มีแต่เสียงหัวเราะและเสียงพูดคุยได้ สรุปว่ามันคือห้องที่ทุกคนบนเรือเอาไว้ใช้พักผ่อนและเต้นรำกันในนี้ นี่ผมโดนผีทั้งเรือหลอกหรือเนี่ย พวกเขาทำเหมือนกับว่าตัวเองยังมีชีวิตอยู่ ถึงได้ทำทุกอย่างเหมือนปกติ หรือว่าจงใจทำเพื่อให้ผมกลัวกันแน่ พอเลื่อนดูข้อมูลไปอีก ผมก็เจอกับกัปตันของเรือ ทำให้ผมรู้สึกว่า เขาคือคนเดียวที่ช่วยนำทางผมยังไงก็ไม่รู้ ส่วนเงาที่เอาแต่ไล่ตามผมทั้งเรือ ไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นลูกเรือที่อยากจะได้คนไปอยู่ด้วยหรือเปล่า ผมไล่ถามคนทั้งเรือ ขึ้นฝั่งไปแล้วก็ยังไปหาข่าวหรือข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่ก็ยังหาอะไรเชื่อมโยงกับบุคคลที่ผมเจอใต้น้ำไม่ได้ ผมไม่สามารถสรุปอะไรได้อย่างแน่ชัด ยกเว้นว่าบนเรือนั่นมีความลึกลับอยู่ และผมเกือบจะต้องเอาชีวิตไปทิ้งเสียแล้ว แต่สิ่งหนึ่งที่คาใจผมมาตลอด และเป็นสิ่งที่ทำให้ผมไม่กลับลงไปในน้ำอีกก็คือ พี่คนที่ดำน้ำตัวเปล่า เขาพูดกับผมในน้ำได้ยังไง ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับเรื่องหลงทางในน้ำ คิดเห็นกันอย่างไรบ้าง ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ และถ้าหากชอบเนื้อหาของช่องเรื่องเล่าก่อนเข้านอน ผมก็ฝากกด Subscribe กดไลค์หรือแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ส่วนคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ